ฉันคือสาวมอญฟังคำฉันก่อนจะเอ่ยย้อนรำพัน พระประแดงนั้นเป็นบ้านของฉัน นามนครเขื่อนขันเราอยู่กันเรื่อยมา แม่งาระอาวกล่าวสวัสดีจ้า แม่งาระอาวกล่าวสวัสดีจ้า โจมปอนระให้คุณพระคุ้มครอง พระประแดงถิ่นนี้เรารักสามัคคีนับเป็นพี่เป็นน้อง อยู่กันมานานสุขสำราญปรองดองหากพี่ชายไม้ปองครองคู่ใจสาวมอนสบตาเอียงอายขอดูใจกันก่อนสบตาเอียงอายขอดูใจกันก่อนอย่าแรมร้อนรอสาวมอนตาคม สาวมอนปากลัดการเรือนถนัดกิริยาน่าชม บอกเลยนะว่าจะลอยลม หวังได้ชิดชมเมื่อเด็ดดมแล้วทิ้งไป สาวมอนจะช้ำน้ำตาท่วมใจ สาวมอนจะช้ำน้ำตาท่วมใจ นั่งมือเดียวได้ที่ริมฝั่งเจ้าพระยา ทางกูลขอขอบคุณมาเที่ยวสิคุณสุขใจล้วนทวนนา มาเที่ยวสงกรานต์พระประแดงเถิดมา มาเล่นสบามาชื่นชมสาวมอนมองมิบเจียมิบนั้นดีแน่นอนกินดีอยู่ดีนั้นดีแน่นอนคิดถึงสาวมอนโอสนาจับจังเลย ปากกูดขอขอบคุณ มาเที่ยวสิคุณสุขใจล้วนทวนหน้า เที่ยวสงกรานต์พระประแดงเถิดมา มาเล่นสบามาชื่นชมสาวมอญบอกมิบเจมิบนั้นดีแน่นอน กินดีอยู่ดีนั้นดีแน่นอน คิดถึงสาวมอญโฆษณาจ้าจังเลย
อำเภอพระประแดงตั้งริมฝั่งแม่เจ้าพระยา ถิ่นนี้ต้องใจต้องตา ได้ทัศนา แล้วพาจิตบาน สาวร่างวิไล ใครได้เจอต้องนึกชอบพลัน หล่อนเป็นกุหลาบรามัน ซึ่งเขาเรียกกันว่าสาวมอญ อำเภอพระประแดงขึ้นจังหวัดสมุทรปราการ เที่ยวครั้งมีงานสงกรานต์จากแล้วดวงมานคะนึงสมร นึกห่วงนงยาวเกรงว่าเจ้าจะคิดตัดรอน ตัดเยื่อใยที่สาวอ่อน ยื่นให้เมื่อตอนมาเที่ยวสงกรานต์ สมุทรสงคราม สาวงามอยู่ที่แม่กลองพระประแดงสาวงามทองเป็นที่หนึ่งของสมุทรปราการ สาวแห่งบางพลีนารีบางบ่อที่ว่าสครานแม้สาวเมืองสมุทรปราการยังสวยไม่ปานสาวพระประแดง คนงามพระประแด งเธออย่าแกล้งตัดซึ่งไมตรี ที่รักเจ้าดังทีวี ฟัง คนดี ฟังพี่แถลง รักพี่ยืนยง จะคงอยู่ไม่รู้เปลี่ยนแปลงที่รักจริงใช่เสแสร้งรักสาวพระประแดงจน
ขบวนแห่ที่สวยงามตระการตายาวกว่า หนึ่ง กิโลเมตร เป็นอีกหนึ่งสีสันในวันปิดท้ายประเพณีสงกรานต์พระประแดง หรือสงกรานต์ปากลัด ซึ่งถือเป็นงานที่สร้างชื่อเสียงให้กับอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการมายาวนาน สงกรานต์พระประแดงจะจัดขึ้นตรงกับวันเสาร์และวันอาทิตย์แรก หลังจากเทศกาลสงกรานต์ทั่วไปสิ้นสุดลง โดยสีสันของงานถือเป็นเอกลักษณ์ของสงกรานต์พระประแดง คือจะมีขบวนแห่นางสงกรานต์ที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ การเล่นสะบ้า การกวนกะละแม การถวายข้าวสงกรานต์ ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้ถูกจัดขึ้นทุกปี ซึ่งแต่ละครั้งที่มีการจัดงานก็จะได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติจำนวนไม่น้อย ที่แวะเวียนเข้ามาร่วมประเพณีของชาวไทยเชื้อสายรามัญ ที่ยังคงมีการสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน
ความแตกต่างของของสงกรานต์พระประแดงจริงๆการเล่นน้ำสงกรานต์ของเมืองปากลัดเนี่ยเหมือนกับสงกรานต์ทั่วไปนะครับแต่จริงๆความแตกต่างอยู่ที่การแต่งกายและวัฒนธรรมประเพณีในการที่เขาจะสืบสานกันมาเป็นเวลา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ปีแล้วถึงปัจจุบันนี้ที่นี่จะมีการละเล่นพื้นบ้าน นะครับซึ่งจะหาดูได้เฉพาะในช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็คือการเล่นสะบ้ารามัญ นะครับและการเล่นสะบ้าทอยแล้วก็มีการทำขนมกะละมุงกะละแมต่างๆเพื่อที่จะ รับรองนักท่องเที่ยวแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ที่มาเที่ยวงานครับ
การละเล่นพื้นเมืองอย่างการเล่นสะบ้า เป็นกิจกรรมของหนุ่มสาวชาวมอญที่จะเล่นกันเฉพาะช่วงสงกรานต์เท่านั้น โดยใช้สถานที่เล่นเป็นใต้ถุนบ้าน หรือลานหน้าบ้าน สะบ้าบ่อนเป็นการเล่นกันระหว่างหนุ่มสาว มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการเชื่อมสัมพันธ์ไมตรี มากกว่าการมุ่งแพ้ชนะ โดยใช้ลูกสะบ้าเป็นเหมือนสื่อกลาง ให้หนุ่มสาวได้พบปะพูดคุยกัน
หลังจากที่ทำการเล่นสบ้าบ่อนเป็นที่เรียบร้อยทั้งสองฝ่ายก็จะลุกขึ้นมาขอขมาซึ่งกันและกันพร้อมกับทำการรำวงเพื่อเป็นการปิดบ่อน
ฉันคือ สาวมอญฟังคำฉันก่อนจะเอ่ยย้อนรำพัน พระประแดงนั้นเป็นบ้านของฉัน น้ นครเขื่อนขันเราอยู่กันเรื่อยมา แม่งาระอาวกล่าวสวัสดีจ้า แม่งาระอาวกล่าวสวัสดีจ้า โจกปอนระให้คุณพระคุ้มครอง เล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  เล เล พระประแดงถิ่นนี้ เรารักสามัคคีนับเป็นพี่เป็นน้อง กันมานานสุขสำราญปรองดองหากพี่ชายไม้ปองครองคู่ใจสาวมอนสบตาเอียงอายขอดูใจกันก่อนสบตาเอียงอายขอดูใจกันก่อน อย่าแรมร้อนรอสาวมอนตาคม
คู่กับประเทศไทยนะ ร้อยกว่าปีแล้วครับท่านผู้ชมครับนะ
สาวมอญปากลัดการเรือนถนัดกิริยาน่าชม
นี่คือขบวนแห่นะขบวนแห่
ลอยนาวาจา
ขบวนแห่
ลอยลม หวังได้ชิดชมเมื่อเด็ดดมแล้วทิ้งไป สาวมอนจะช้ำน้ำตาท่วมใจ สาวมอนจะช้ำน้ำตาท่วมใจ นั่งมือเดียวได้ที่ริมฝั่งเจ้าพระยา
นี่เพราะว่าจะเห็นว่านี่เห็นไหมครับว่าในพื้นขบวนเนี่ยจะมีพระ
ขอบคุณขอขอบคุณ มาเที่ยวสิคุณสุขใจล้วนทวนนา มาเที่ยวสงกรานต์พระประแดงเถิดมา มาเล่นสบามาชื่นชมสาวมอนมองมิบเจียมิบนั้นดีแน่นอน กินดีอยู่ดีนั้นดีแน่นอน คิดถึงสาวมอนโฆษณาจับจังเลย
อ่ารัตนวิเศษลานะครับ
กูขอข คุณมาเที่ยวสิคุณสุขใจล้วนทวนหน้า สงกรานต์พระประแดง มา มาเล่นสบามาชื่นชมสาวมอญ วงมิบเจมิบนั้นดีแน่นอน กินดีอยู่ดีนั้นดีแน่นอนคิดถึงสาวมอญโอสนาจังจังเลย
โอ้สาวมอนหลับนอนก็ฝัน รุ่งเช้าพลันเห็นตะวันส่องแสง มองทุกสิ่งแจ่มใส ไม่เปลี่ยนแปลงใครจะอยากรักสาวชาวพระประแดงรักไม่คิดแพงเลยเธอจะโปรดเมตตาแก่สาวมอนใจบางอ่อนรุ่มร้อนละเมอ ชายที่เอ่ยบอกรักฉันอยากเจอเคยมาเยี่ยมมาหาฉันเคยเห็นหน้าเธอดวงใจพร่ำเพ้อคิดถึงแต่เธอทุกวัน ตรุษสงกรานต์ชาวบ้านนั้นนะ ปล่อยนกปลาทำบุญร่วม กัน ชายคนหนึ่งมันไม้เคยรักใครกันเคยได้อยู่ใกล้สาวคลอเคล้านงคลานลำพลอดรักกัน เดือนเมษาต่างสัญญาว่ารักจริงจะไม่ไปอิง กับหญิง คนใด เธอเคยกอดขวัญยืนยังชื่นใจเธอเคยบอกขวัญตาว่าจะไม่จากไป รักฉันมันหมายแล้วอย่าไปไกลสาว พระประแดง พระเลิศลาเมตตา มีพระนครศาสดา เป็นพระคู่เมืองเสาหงปักเปลืองกลางใจ พระองค์ทรงสวยเด่นดุจเป็นหลักชัยรวมชาติมอญให้เป็นไทยด้วยกัน ธรรมชาติรื่นรมสมดังคำขานเลิศโพสถานวิม
สำคัญ ตลาดน้ำบางน้ำติดตรึงใจมัน มาเที่ยวด้วยกันเมืองพระประแดง นครหนึ่งน้ำงามตา ลาวัน นครเพื่อนพันงาม แหล่ง มีประเพณีสงกรานต์ชื่นบานร่วมแรงสาวมอญเจือแป้งแก้มแดงคนงาม ธรรมชาติรื่นรมสมดังคำขานและโพสถานวิมานสำคัญ ตลาดน้ำบางน้ำติดตรึงใจมัน มาเที่ยวด้วยกันเมืองพระประแดง นครหนึ่งน้ำงามตา ลาวัน นครเพื่อนพันงาม แหล่ง มีประเพณีสงกรานต์ชื่นบานร่วมแรงสาวมอญเจือแป้งแก้มแดงคนงาม